สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีข่าวร้อนแรงที่คุณไม่ควรพลาด รัสเซียสูญเสียยานเกราะและอุปกรณ์ทางการทหารอีกแล้ว ใช่ครับ ครั้งนี้เป็นผลงานของหน่วย SBU หรือหน่วยความมั่นคงของยูเครน ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการโจมตีที่แม่นยำและต่อเนื่อง มาดูกันว่าเรื่องนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และสำนักข่าวที่น่าเชื่อถืออย่าง Al Jazeera, Kyiv Independent, Reuters และ บี บี ซี ก็ได้ยืนยันข่าวนี้เรียบร้อยแล้ว งั้นไปเริ่มกันเลย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา หน่วย SBU ของยูเครน ได้โจมตีฐานทัพ Kirovske ในแคว้นไครเมียที่ถูกยึดครองโดยรัสเซีย โดยสำนักข่าวที่น่าเชื่อถืออย่างอัลจาซีรารายงานว่า มีการทำลายยานเกราะและเฮลิคอปเตอร์สำคัญหลายลำ รวมถึงระบบป้องกันทางอากาศ Kyiv Independent และ Reuters ก็ยืนยันข้อมูลนี้จากแถลงการณ์ของ SBU และภาพดาวเทียมจาก NASA FIRMS ที่แสดงการเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ ส่วน บี บี ซี ก็ได้พูดถึงยุทธวิธีการโจมตีของยูเครนที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าเป็นการยืนยันจากหลายแหล่งที่น่าเชื่อถือสุดๆ ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่เป็นการโจมตีที่วางแผนมาอย่างดี และมันแสดงให้เห็นว่าหน่วย SBU ไม่ได้หยุดนิ่ง พวกเขาสร้างผลงานเด่นมาแล้วหลายครั้ง มาดูกันว่า SBU คืออะไร และผลงานก่อนหน้านี้ของพวกเขาคืออะไรบ้าง
หน่วย SBU หรือ Security Service of Ukraine เป็นหน่วยข่าวกรองและความมั่นคงของยูเครน ที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อปกป้องชาติจากการรุกรานทั้งภายในและภายนอก โดยเฉพาะตั้งแต่สงครามกับรัสเซียเริ่มขึ้นในปี สองพันสิบสี่ และรุนแรงขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง พวกเขามีบทบาทสำคัญในการใช้โดรนและยุทธวิธีลับในการโจมตีฐานทัพของรัสเซีย ผลงานเด่นที่ผ่านมาเช่น Operation Spiderweb เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ SBU ใช้โดรนโจมตีฐานทัพอากาศของรัสเซียถึง สี่ แห่ง ทำลายเครื่องบินรวมถึง ที ยู เก้าสิบห้า และ เอ ห้าสิบ เอ ดับเบิลยู ซี เอส ซึ่งเป็นเครื่องบินลาดตระเวนราคาแพง หรือการโจมตีสะพานเคิร์ชบริดจ์เมื่อไม่นานมานี้ สิ่งเหล่านี้ทำให้ SBU กลายเป็นฝันร้ายของกองทัพรัสเซียไปแล้ว และล่าสุดที่ Kirovske นี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงถึงความสามารถของพวกเขา มาดูกันว่ายานเกราะที่เสียหายมีอะไรบ้าง
หนึ่ง Pantsir เอส วัน ระบบป้องกันทางอากาศ สเปค ระบบป้องกันทางอากาศแบบเคลื่อนที่ได้ ใช้ปืน สามสิบมิลลิเมตรและขีปนาวุธ สิบสอง นัด ระยะยิง ยี่สิบ กิโลเมตร ราคาประมาณ สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ความสำคัญเป็นกรอบป้องกันที่รัสเซียใช้คุ้มครองฐานทัพ แต่ครั้งนี้ถูกทำลายไปเรียบร้อย สอง เอ็ม ไอ แปด เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง สเปค ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รับน้ำหนักได้ สี่ ตัน ราคาประมาณ สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ความสำคัญใช้ขนส่งทหารและอุปกรณ์ เป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศรัสเซีย สาม เอ็ม ไอ ยี่สิบหก เฮลิคอปเตอร์หนัก สเปค ความเร็วสูงสุด สองร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รับน้ำหนักได้ ยี่สิบ ตัน เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ราคาประมาณ ยี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ความสำคัญ จำนวนมีจำกัดในกองทัพรัสเซีย การสูญเสียครั้งนี้กระทบหนักมาก สี่ เอ็ม ไอ ยี่สิบแปด เฮลิคอปเตอร์โจมตี สเปค ความเร็วสูงสุด สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดตั้งขีปนาวุธและปืน สามสิบ มิลลิเมตร ราคาประมาณ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ความสำคัญ ออกแบบมาเพื่อการรบ เปรียบเสมือนนักล่าทางอากาศ รวมมูลค่าความเสียหายน่าจะเกิน แปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และที่เจ๋งกว่านั้นคือไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตจากทั้งสองฝ่ายในเหตุการณ์นี้ เรียกได้ว่าเป็นการโจมตีที่แม่นยำและมีประสิทธิภาพสุดๆ
แล้ว SBU ใช้วิธีการโจมตีแบบไหน จากข้อมูลพวกเขาใช้โดรนที่ควบคุมระยะไกลโดยซ่อนในตู้คอนเทนเนอร์ที่เคลื่อนย้ายได้ และปล่อยโจมตีในช่วงกลางคืน ประมาณ ศูนย์ศูนย์ถึงศูนย์สี่ ยู ที ซี ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ฐานทัพ Kirovske ไครเมีย ซึ่งอยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซีย การโจมตีนี้เน้นเป้าหมายที่คลังอาวุธ และยานเกราะทำให้เกิดการระเบิดซ้ำๆตามภาพดาวเทียม วิธีการของ SBU นั้นชาญฉลาดมาก การใช้โดรนที่ควบคุมจากระยะไกล ช่วยให้ผู้ปฏิบัติการปลอดภัย และตู้คอนเทนเนอร์ที่ซ่อนโดรนนี้เป็นกลยุทธ์ที่สร้างสรรค์มาก โดรนที่ใช้คาดว่าน่าจะเป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นเองหรือปรับปรุงจากเทคโนโลยีตะวันตก เช่นไบรักตาหรือสวิตช์เบลด แต่มีน้ำหนักเบาและพกพาง่าย การโจมตีเกิดขึ้นตอนกลางคืนเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์รัสเซีย และเป้าหมายถูกเลือกอย่างแม่นยำเพื่อสร้างความเสียหายสูงสุด โดยไม่กระทบพลเรือน เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและยุทธวิธีที่ยอดเยี่ยมครับ และนี่คือบทสรุปของเหตุการณ์ครั้งนี้ หน่วย SBU ของยูเครนได้แสดงให้เห็นอีกครั้ง ว่าพวกเขาเป็นฝันร้ายของกองทัพรัสเซียจริง ๆ ทุกครั้งที่รัสเซียคิดว่าตัวเองปลอดภัย โดรนของ SBU ก็โผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว คราวนี้เสียหายไปกว่า แปดสิบ ล้านดอลลาร์ แถมยังกระทบขวัญกำลังใจของทหารรัสเซียด้วย สงสัยกองทัพรัสเซียคงต้องไปขอทับทิมมาปลูกในไครเมีย เพื่อคลายเครียดแล้วล่ะ เพราะทุกครั้งที่ SBU ลงมือ รัสเซียดูเหมือนจะเสียทั้งเงินและหน้า อนาคตอาจต้องเพิ่มงบประมาณป้องกันอากาศให้มากกว่านี้ แต่จะทันไหมนี่สิ ต้องติดตามกันต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามหรืออยากให้วิเคราะห์อะไรเพิ่มเติม แวะมาคอมเมนต์ได้เลย ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ